ครับ สวัสดีครับ ผม Bank-Leamchabang นะครับ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญดีพิธีใหญ่ของหลวงปู่ขาวอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ คือเหรียญหลวงปู่ขาวปีหนึ่งแปดหลังยันต์กระบองไขว้นะครับ หรือที่นี้ลูกศิษย์นิยมเรียกว่าหลังลายเซ็น ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกที่วัด พรหมสุวรรณสามัคคีกรุงเทพนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ ปลุกเสกโดยเกจิสายอาจารย์มั่นยุคต้นๆนะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่ขาว ครึ่งองค์หน้าตรงนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีภาษาไทยเขียนว่าหลวงปู่ขาวอานาลโยนะครับ ซึ่งจำนวนสร้างนะครับประมาณ สองหมื่น เหรียญนะครับ สร้างด้วยเนื้อทองแดงผสม ลมมันปูนะครับ จึงทำให้ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีสีค่อนข้างเข้มอมดำนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผ่านการปลุกเสกอย่างดีพิธีใหญ่มากนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ จึงทำให้เป็นที่เสาะหาในหมู่ลูกศิษย์นะครับ น่าใช้ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ การแกะพิมพ์รายละเอียดก็ชัดเจนนะครับ เนื้อหาเข้มขลังนะครับ น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์นะครับ จัดเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ เพราะเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ ครับ ถัดมานะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าด้านข้างนะครับ ลักษณะรอยตัดฟันเฟืองนะครับ ค่อนข้างหยาบนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ลักษณะรอยตัดจะเป็นแบบตัดฉีกนะครับ ลักษณะฟันเฟืองนะครับ ค่อนข้างหยาบ เรามาดูรอยตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่ารอยตัดจะเป็นแบบตัดฉีกนะครับ คือตัดไม่สุดนะครับ เห็นร่องรอยของฟันเฟืองนะครับ ไม่สม่ำเสมอนะครับ ค่อนข้างหยาบนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ได้รับการปลุกเสก อย่างดีนะครับ มีประสบการณ์มากนะครับ เนื้อหาดูเข้มขลังนะครับ กับดำ ออกแบบได้สวยงามนะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านบนก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นรูปยันต์กระบองไขว้นะครับ ซึ่งเป็นที่มา ที่เรียกของเหรียญนะครับ ถัดจากยันต์กระบองไขว้นะครับ ก็จะเป็นอักษรเขียนว่าหลวงปู่ขาวนะครับ หรือที่ลูกศิษย์นิยมเรียกว่าหลังลายเซ็นนะครับ ถัดจากลายเซ็นมาก็จะเป็นพศที่สร้างนะครับ สองห้าหนึ่งแปด นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีชื่อวัดนะครับ วัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานี จะเห็นได้ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อหากับดำนะครับ สวยงามมีความเข้มขลังนะครับ จุดสังเกตนะครับ จะเห็นว่าลักษณะพื้นเหรียญโดยเฉพาะบริเวณตัวหนังสือนะครับ จะเป็นเส้นสายฝนแผ่กระจายไปยันขอบเหรียญนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์พิเศษของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ ลักษณะของตัวอักษรนะครับ หรืออักขระยันต์ เกือบ ทุกตัวนะครับ จะมีเส้นสายฝนแผ่กระจายเป็นไปยังขอบเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเอกเอกลักษณ์ลักษณะพิเศษนะครับ และบริเวณขอบเหรียญนะครับ จะมีรอยปิ้นของขอบเหรียญของของรอยปั๊มนะครับ นี่คือจุดลักษณะพิเศษ ผิวพระ ตึงนะครับ ผิวพระตึง แต่จะมีเส้นวิ่งแผ่กระจายทั่วองค์พระนะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์เป็นอย่างมากนะครับ จัดเป็นอีกเหรียญที่น่าสะสมนะครับ ครับผม Bank-Leamchabang ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปขอบคุณครับ